ครับผมสำหรับใครนะครับที่กำลังตามหานะครับรถ สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับสภาพดีๆนะครับออปชั่นครบๆตัวนี้ได้เบาะหนังคุณผู้ชมล้อแม็กอัลลอยนะครับหน้าจอพร้อมกล้องถอยนะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime มาครบนะครับกระจังด้านหน้าสวยสดงดงามนะครับดูดีสุดๆเลยคุณผู้ชมคันนี้เลขไมล์วิ่งไปหลักหมื่นเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าต่อการซื้อแน่นอน ภายในสวยภายในใหม่นะครับตัวนี้เอาไปใช้ยาวๆผมบอกเลยว่าอย่างคุ้มนะครับนี่ คลิปเลยนะคลิปเลยได้เบาะหนังด้วยใครชอบไม่สนใจนะครับดูคลิปนี้ให้จบผมบอกเลยว่าตัดสินใจได้แน่นอนไปดูคลิปเต็มกันได้เลยครับ มาครับผมมี Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัว Mid นะครับตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้คุณผู้ชมสภาพสวยกริบทั้งคันนะครับผมสวยสดงดงามแน่นอนตัวนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้นะ งานสวยคุณผู้ชมตัวนี้บอกได้เลยว่านะครับหายากสุดในตลาดตอนนี้นะครับใครชอบใครสนใจนะครับผมรีบจับรีบจองกันด่วนๆนะครับสภาพใหม่สภาพกริบนะครับผม ในส่วนของตัวภายในเนี่ยได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วด้วยนะดูล้อแม็กเลยคุณผู้ชม สภาพคมสุดๆเลยนะครับเหลี่ยมมุมสันเหลี่ยมตัวรถนะครับบอกเลยว่าสวยดูดีเป็นที่สุดนะ ภายในสวยกริบนะครับคันนี้เป็นไงพวงมาลัยเป็น multi นะครับหน้าจอนะครับมาพร้อมในส่วนตัวกล้องถอยตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยโซนเกียร์ทุกอย่างบอกเลยว่าใหม่หมดจดนะครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆได้ครับผมเลขไมล์วิ่งไปเพียง แปดหมื่น เท่านั้นใครชอบคันนี้นะ จับจองด่วนๆนะครับผมผมบอกเลยว่าน่าจะอยู่ไม่นานนะสภาพสวยจัดเลยคุณผู้ชมดูดิ อันนี้แรกเข้านะครับแถมได้เป็นกระจังหน้าเทาด้วยนะครับค่อนข้างที่จะหายากในปัจจุบันแล้วนะตัวนี้ได้เบาะหนังมาคือจบจริงๆครับผม ในส่วนของตัวกรอบโคมไฟหน้านะครับ daytime มาครบนะกรอบโคมบอกเลยว่าใสกริบ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับปลายแบบครบเครื่องนะครับกระจังด้านหน้านี่เป็นไง งานดีเลยนะเป็นสีเทารมดำตัดกับสีดำด้วยนะครับค่อนข้างหล่อตาโลโก้โตต้ามีปลายแบบครบๆในส่วนของตัวช่องลมทุกอย่างนะเป็นลายตะข่ายอย่างสวยคุณผู้ชมงานดีเลยนะครับคันนี้หล่อแน่นอน ในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับตัวนี้มาสวยแบบสวยสดงดงามนะบางโคงบางโคนนะครับมีปลายแบบครบๆนะตัวนี้คือแบบว่าค่อนข้างที่จะเดิมค่อนข้างที่จะใหม่ครับผมในส่วนของตัวไฟหน้านะตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ daytime มีไปแบบครบๆนะครับมาพร้อมตัวไฟตัดหมอกนะที่ไม่มีริ้วไม่มีรอยและไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักเลยรอยขนแมวนะครับไม่มีให้เห็นแน่นอน ตัวนี้นะฮะขายเพียงนะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นผมบอกเลยว่าซื้อสดยังคุ้มเลยคุณผู้ชม ซื้อสดยังคุ้มเลยนะครับได้โฉมยี่สิบด้วยนะแถมเป็นตัวโฉมหน้าหมูป่าเรียบร้อยนะผมบอกเลยว่าน่าโดนเป็นที่สุดนะครับในส่วนของตัวโป่งล้อซุ้มล้อนะครับตัวสีมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับบอกเลยว่าใหม่ดูดีสุดๆนะ ในส่วนของตัวนะครับผม กะโหลกซุ้มล้อนะครับสวยสดงดงามนะ บางคงบางโคนบอกเลยว่าคมกริบนะครับคันนี้เดี๋ยวรอล้างทำสปานะคุณผู้ชมหล่อแน่นอนนะ นี่เป็นไงหัวนุ่งหัวน็อตนี่คมกริบนะครับ ล้อแม็กนะครับเป็นอลลอยนะครับ ทูโทนสภาพดีเลยคุณผู้ชม ล้อแม็กเป็นอัลลอย two-tone สภาพสวยเลยนะครับ ตัวยางนี่ได้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ยังเอาไปใช้งานต่อเนี่ย ได้อีกยาวๆแน่นอนครับผมนี่ มาสดมาคมนะคันนี้ตาโลโก้โตต้าบอกเลยว่าชัดเจน และส่วนตัวบันไดข้างอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับคันนี้นี่สีมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับ บอกเลยว่าดูดีมากๆตาโลโก้ไฮรักนะครับผมกระจกมองข้างคมสวยเป็นโครเมียมนะครับ ที่จงที่จับนะครับเป็นโครเมียมมาแบบงานดีเลยคุณผู้ชมดูดิ สีสวยมาก อันนี้แรกเข้านะครับผมล้างเก็บฝุ่นแค่รอบเดียวเท่านั้น เพื่อเอามาถ่ายรูปเท่านั้นนะครับในส่วนของตัวเนื้อฟิล์มทุกอย่างนะครับ บอกเลยว่าใหม่หมดจดนะครับ มาพร้อมกันสาดไปแบบครบๆได้กันสาดโตต้าแท้ๆด้วยคุณผู้ชม สภาพสวยสดงดงามนะ พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction ครับผม หน้าจงหน้าจอไปพร้อมไปครบไปสวยนะคุณผู้ชมดูแล้วส่วนของตัวคอนโซลแอร์บงแอร์แบ็กไปครบนะครับ หัวน็อตแผงประตูนะครับไม่มีรอยแกะรอยไขครับผม หัวน็อตนี่บอกเลยว่าคมกริบนะครับ ดูแผงประตูนะครับ ตรงเนื้อพลาสติกทุกอย่างนะบอกเลยว่าคมจะจัดนะ ได้นะครับผมในส่วนของตัวที่พักแขนเป็นหนังด้วยคุณผู้ชมเบาะเบอร์ทุกอย่างนะครับ เป็นหนังหมดนะครับผม สภาพสวยแบบสมบูรณ์เลยนะครับฝ้าด้านบนนี่ยันเจิมไม่มีนะครับ ถุงนะครับ ตรงม่านบังแดดนะ ยังไม่มีรอยแบบว่าแกะแงะไปไหนเลยนะบอกเลยว่าอยู่เดิมๆคุณผู้ชมเนี่ย สภาพสวยมากนะครับ สภาพสวยมาก หัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยไขครับผม หัวน็อตนี่คมกริบเลย ไม่มีรอยแกะนะ งานสวยนะครับ หัวน็อตนี่คมๆเลยนะตะคงตะเข็บด้านข้างทุกอย่าง ไม่มีรอยแกะรอยแงะนะครับเนี่ยเห็นไหมสภาพสมบูรณ์สุดๆนะ ตัวเนื้อสีนะครับ เนียนนิ้วคุณผู้ชม บอกเลยว่าของดีนะครับคันนี้ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขแน่นอนบานพงบานพับทุกอย่าง หัวน็อตนี่บอกเลยว่าคมกริบนะครับ ในส่วนของตัวภายในนะครับ ดูดีสภาพสวยครับผม ใครชอบใครสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์หรั่งได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง ครับผม หรือสามารถ add ไลน์เบอร์หรั่งได้นะครับ ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย ในส่วนของตัวฝ้าด้านบนทุกอย่างนะ บอกเลยว่าคมจะจัดนะครับคันนี้เบาะแน่นเบาะตึงคุณผู้ชมดูดิ เบาะสวยงามนะครับคันนี้เอาไปใช้ยาวๆครับผมโอ้โหหล่อจัดเลยนะครับหล่อจัดเลย รีบจองรถรถคุณผู้ชมบอกเลยว่าของเรานี่ครับ จองรถรถผ่านนี่เลยบริษัทนะครับพอออโต้นะครับผม จับจองได้นะครับ ใน บัญชีที่โอนจองนะ เป็นชื่อบริษัทเลยคุณผู้ชมมั่นใจได้แน่นอนนะครับคันนี้สวยจริงๆนะครับผมหายากด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยคุณผู้ชมนะ สวยกริบนะครับ ในส่วนของตัวสติกเกอร์ Prerunner นะครับมีไปแบบครบๆนะครับ ตัวนี้ในส่วนของตัวหัวน็อตหมุดหมดทุกอย่างบางคงบางโคนคมสวยคุณผู้ชมดู คัสส่งคัสซีนะครับเนี่ยเห็นไหม คราบฝุ่นยังอยู่เลยนะ บอกเลยว่าเข้าใหม่จริงๆนะครับหมุดหมดทุกอย่างไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเอาไปใช้ยาวๆได้แน่นอน บางคนนะครับตาโลโก้ไฮรักมีใบแบบครบๆในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับได้เป็นอัลลอย two-tone นะครับ โอ้โหสภาพสมบูรณ์สุดๆนะบันไดข้างค่อนข้างสวยค่อนข้างกริบคุณผู้ชมดูสีนะครับมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับผมดูดีมากๆนะ ผมบอกเลยว่าน่าโดนน่าใช้เป็นที่สุดนะครับสำหรับ Toyota Revo สองจุดสี่ Mid คันนี้นะครับและเข้ามาเมื่อวานนะช่วงเย็นนะครับถ่ายไม่ทันจริงๆนะ เขาขอแบบว่าล้างเก็บฝุ่นสักหนึ่งรอบก่อนเนาะก็เลยแบบว่า รีบเอามาให้รับชมกันนะครับคันนี้นะครับไฟทงไฟท้ายนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักแน่นอนตาโลโก้โตต้าตาโลโก้ไฮรักตาโลโก้รีโวมีไฟแบบครบกันชนด้านหลังเป็นสแตนเลสอย่างดีครับผมไม่มีรอยบุบรอยเคาะนะ แม็กไลเนอร์นะครับตาโลโก้โตต้า มาแบบชัดเจนนะครับสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยคุณผู้ชม หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับเมคอาร์ตมาคมมาชัดนะหัวนุ้งหัวน็อตนี่คมกริบนะครับคันนี้ หัวน็อตแต้มสีสีฟ้านะเดิมมาจากโรงงานครับผม แล้วคงตะเข็บด้านหลังทุกอย่างได้บอกเลยว่าดูดีมากๆนะครับเอาไปใช้ยาวๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเกินคำว่าคุ้มครับผม เมคอาร์ตมาชัดเจนนะ สี่ แอล สี่ อาร์ เห็นไหมมีใบครบทั้งสองฝั่งนะครับผม นี่เมคอาร์ตด้านบนเนี่ยต้องมีสองจุดครบๆนะครับตัวนี้น่าใช้น่าซื้อน่าโดนเป็นที่สุดคุณผู้ชมเอาไปใช้ยาวๆได้แน่นอนครับผม คันนี้นะผมบอกเลยว่ารอมานานมากนะสำหรับ สองจุดสี่ ตัวเมตรปี สองพันยี่สิบ ที่เลขไมล์หลักหมื่นนะครับใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับรีบล็อกจองไว้ก่อนเลยนะช่วงล่างเพลาเพลทุกอย่างดูดีมากๆคุณผู้ชมดูดิ ในส่วนของตัวยางอะไหล่นะครับมีไปแบบครบๆนะ นี่สวยสดงดงามนะสำหรับช่วงล่างนะเดี๋ยวรอล้างทำสปานะครับเต็มระบบนะผมบอกเลยว่าพร้อมส่งมอบแน่นอนไม่มีที่ติไม่มีที่ติจริงๆนะครับสภาพสวยกริบเลยคุณผู้ชม ในส่วนของตัวสติ๊กเกอร์ Prerunner สองฝั่งมีไปครบนะครับไฟทงไฟท้ายเนี่ยดูได้เลยนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักตาโลโก้ทุกอย่างนะ ขี้กงขี้เกลือไม่มีให้เห็นคุณผู้ชมดูดิเห็นไหม ไฟท้ายชับฟงจะฟินนะครับมีไฟบาปครบๆครับผมหล่อแน่นอนใช้ได้ยาวๆแน่นอนครับผม ในส่วนตัวกระโหลกซุ้มล้อนะครับหมุดหมดทุกอย่างนะแท้เดิมโรงงานนะตัวนี้ นี่บางคงบางคนคมกริบนะครับมาพร้อมเลขตัวถังนะบอกเลยว่าสวยสดงดงามแน่นอนหัวนุ่งหัวน็อตนี่คมกริบและหมุดทุกอย่างคมสวยเลยเห็นปะ ล้อแม็กนะครับเป็นอัลลอยคุณผู้ชมดูดิ two-tone สวยๆนะครับยางปีสองพันยี่สิบสามนะสุดยอดของความคุ้มแน่นอนสุดยอดของความคุ้มแน่นอนนะครับนี่ มาสวยมาคมอีกหนึ่งคันนะดูดิในส่วนของตัวกันศาสตร์นะครับมีไปแบบครบๆตาโลโก้โตต้ามาชัดมาคมคุณผู้ชมดูในส่วนของตัวเบาะนะครับ ไม่ว่าจะฝั่งซ้ายฝั่งขวานะเดี๋ยวรอล้างทำสปาขัดเคลือบสีภายนอกภายในเนี่ยคันนี้ผมบอกเลยว่าเต็ม เต็มจริงนะครับเบาะแน่นเบาะตึงนะครับคันนี้สภาพสวยกริบเลยนะฮะพวงมาลัยนะครับมาเป็น multifunction นะมาพร้อมเลขไมล์นะครับวิ่งไปเพียง แปดหมื่นเก้าพัน โลคุณผู้ชมโอ้โหเลขไมล์คือต้องบอกว่าเลขไมล์น้อยมากนะครับเลขไมล์น้อยมากนับเทียบกันจากอ่าที่ใช้เนาะประมาณ <coughs> ปี ยี่สิบ นะครับ จนถึงปีนี้เนาะก็จะอยู่ rate ที่กำลังจะ ห้า ปีนะ รถที่กำลังจะ ห้า ปีนะคุณผู้ชม อ่ามาสวยนะ เลขไมล์แปดหมื่นตกวิ่งปีละประมาณหมื่นแปดหมื่นเก้าพันโลเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห เกินคำว่าคุ้มค่านะครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆนะคุณผู้ชมนะ เรือนมงเรือนไมล์สวยดูดีนะครับ จอเป็นจอสีด้วยแสดงผลเป็นจอสีอย่างสวยเลยเห็นไหม โอ้โห สวยคมนะครับ คอนโซลคมกริบนะครับ ตัวนี้นี่ ในส่วนของตัว cool box กล่องเก็บความเย็นในรถนะครับ มีไปเรียบร้อยครบๆนะครับผม เก๊ะใส่ของกว้างขวางสภาพใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ตัวเล่มคู่มือทุกอย่างมีไปแบบครบๆคุณผู้ชม ในส่วนตัว Airbag นะครับแต้มสีอ่าตัวไม่ใช่แต้มสีนะ อ่าไฟต้องติดแบบนี้นะครับผมนี่ไฟต้องติดแบบนี้แสดงว่าตัวอ่าสภาพ Airbag ยังใช้งานได้ปกตินะคุณผู้ชมนะโอ้โหตัวนี้หล่อเลยนะครับ หน้าจอมาพร้อมนะครับ ในส่วนของตัวกล้องถอยไปครบๆนะกะระยะให้แบบชัดเจนนะครับ มีตัวอักษรภาษาไทยนะนี่นะ นี่โตโยต้าเขาทำมาดีนะสำหรับตัวจอกล้องถอยนะคุณผู้ชมนะ เอาไปใช้งานกันยาวๆเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวนะครับโซนแอร์นะ ตัวนี้เป็นปรับ manual นะครับ หัวเกียร์สภาพใหม่สภาพสวยนะหัวเกียร์นี่บอกเลยว่าใสกริก Eco Mode Power Mode มีไปครบๆนะครับ ในส่วนตัวโซนเกียร์เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ตัวเบาะนะครับค่อนข้างที่จะสวยค่อนข้างที่จะแน่นค่อนข้างที่จะตึงคุณผู้ชมเห็นไหม ใหม่สวยสุดๆเลยนะครับ ในส่วนตัวฝ้าด้านบนเนี่ยยันเจิมไม่มีนะครับ ตัวเบาะนี่แน่นๆ สวยๆ ตึงๆคุณผู้ชมดูดิ งานใหม่งานกริปนะครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆได้แน่นอนครับผม ใครชอบใครสนใจนะครับ สามารถนะ ติดต่อเบอร์หรั่งตอนนี้ได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง ครับผม หรือสามารถ add ไลน์เบอร์หรั่งได้นะ ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย นี่ในส่วนของตัว multifunction นะ ตาโลโก้โตต้ามาชัดเจนในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคุณผู้ชมดูดิ ใหม่สวยนะครับ ใหม่สวยแอร์บงแอร์แบ็กชัดเจนนะ ใช้งานได้ปกติหมดครับผม ในส่วนของตัว เรือนมงเรือนไมล์เนี่ยเห็นไหมเลื่อนได้หมดนะครับเห็นไหม เออสวยจัดเลยนะคุณผู้ชมนะ เลื่อนได้หมดนะครับ ดูการตั้งค่านะครับ หรือว่าเป็นในส่วนของตัว อัตราการสิ้นเปลืองได้หมดเลยนะสำหรับตัวเรือนไมล์ เอ็ม ไอ ดี ม่านบังแดดนะครับ ถุงที่เดิมมาจากโรงงานยังอยู่เลยคุณผู้ชมนี่ไฟเฟยทุกอย่างติดหมดนะครับ ไฟทุกอย่างติดหมดนะสติกเกอร์นะครับผมที่ติดมาจากโรงงานก็ยังอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม สติกเกอร์ที่ติดจากโรงงานก็ยังอยู่นะครับ ในส่วนของตัวแว่นนะครับผม ต้องมีไปนะสำหรับตัวโตต้านะครับผมเห็นไหมเขาไม่เคยทิ้งเลยนะสำหรับตัวแว่นนะเนี่ยโอ้โหเป็นงานม่านบังแดดนะ ยังมีถุงอยู่เลยคุณผู้ชมเนี่ยของเดิมของโตต้าเลยนะ หล่อมากนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าได้ไปคุ้มๆนะครับ ได้ไปคุ้มๆหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับผมรีบจับรีบจองกันด่วนๆนะ สภาพดีๆคัดเกรด A แบบนี้นะครับ หายากแน่นอนคุณผู้ชม งานสวยนะครับ สภาพเกรด A นะ ใครชอบใครสนใจนะครับผมติดต่อมาด่วนๆนะ ถ้าอยากมาดูรถจริงด้วยตัวเองนะครับ ผมอยู่สี่แยกมินบุรีกรุงเทพนะ ผมอยู่สี่แยกมินบุรีกรุงเทพนะครับ ลองมาดูรถจริงมาติมาติงรถตัวเองกันก่อนได้นะครับ รถสวยๆคัดเกรด A แบบนี้คุณผู้ชมผมบอกเลยว่าหายากจริงๆครับผม หายากจริงๆนะครับ และราคานะผมบอกเลยว่าในตลาดตอนนี้ไป หกสาม หกสี่ เลยคุณผู้ชม ตอนนี้อยู่ที่เรานะครับ เบาๆ ชิวๆนะครับผมอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สุดยอดของความคุ้มแน่นอนสำหรับเครื่องยนต์นะครับผมได้เป็น สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost Super Power นะ ตัวนี้แรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเรื่องการออกตัวนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะ เจ้า Toyota Revo คันนี้ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมคุณผู้ชม สภาพสวยด้วยและได้เกียร์ออโต้เป็น ซี วี ที เจ็ด หก speed นะครับ ซี วี ที หก speed คุณผู้ชมได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยประหยัดน้ำมันสุดๆเลย มีทั้ง สอง โหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโหมด Power และโหมด Eco นะครับ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขครับผมห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะนี่สภาพสวยเลยในส่วนของตัวนะครับ ท่อแอร์สายฟงสายไฟนะครับ บอกเลยว่าใหม่หมดจดหม้อลมเบรกสวยสดงดงามนะ ส่วนนี้สภาพดีแน่นอนนะครับ เอ บี เอส นะครับต้องบอกว่าชัดเจนหัวกะโหลกรอยบุบรอยเคาะไม่มีนะครับรอยทรงรอยซีลนี่แท้เดิมโรงงานคุณผู้ชม งานสวยงานกริปงานใหม่นะครับเบ้าไฟหน้านะครับ บอกเลยว่าสวยสดงดงาม หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับคันหน้านะครับผมคันแท้คันเดิมโตต้าต้องมี R ต้องมี L นะ ตัวนี้มีไปครบนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยแกะแน่นอน ในส่วนของตัวหม้อน้ำนะแต้มสีโรงงาน คิว อาร์ code โตต้านะอยู่แบบครบๆเลยคุณผู้ชม บอกเลยว่าสวยมากนะครับ ตัวคานด้านหน้านี่บอกเลยว่า แอล อาร์ ไปครบๆนะหมุนเหมือนทุกอย่างนะครับ มาเดิมมาแท้นะคุณผู้ชมนี่ยางสวยเลยคันนี้แบตเตอรี่นะครับของโตต้าแท้ๆนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามีการเช็คค่านะครับผมว่ายังสามารถใช้ต่อได้ไหมถ้าใช้ต่อไม่ได้เราเปลี่ยนให้นะคุณผู้ชมนะอ่าเป็นไง บอกเลยว่านะครับจัดให้แบบคุ้มๆนะครับผมในส่วนของตัวแผ่นเพจนะระบุด้วยเครื่องถังปีผลิตแบบชัดเจน ในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยไขนะสำหรับตัวฝากระโปรงนะครับเมคอาร์ตไปคมไปชัดนะคุณผู้ชม สวยจัดเลยนะครับ ในส่วนของตัวฟูกด้านบนฝากระโปรงนะครับ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับนี่เมคอาร์ตมาคมมาชัดนะครับสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆนะ ตัวนี้นะครับสภาพฝากระโปรงนะบอกเลยว่าสวยสดงดงามคุณผู้ชมหัวน็อตนี่ไม่มีรอยแกะเลยนะ ทั้งซ้ายและขวานะครับผมมาพร้อมปั๊มตาโตต้าไปครบๆนะครับในส่วนของตัวฝาปิดของทุกส่วนนะนี่เห็นไหมมาเดิมนะของโตต้าหมดเลยนะคุณผู้ชมนะ ของโตต้าหมดเลย สภาพสวยมากนะครับสติกเกอร์ทุกอย่างนะ ฝาโป่งฝาปิดทุกอย่างนะเดิมจากโรงงานหมดเลยเห็นไหมตามสูงตามสีฝาปิดนะครับคมกริบนะครับ คิว อาร์ code ค่อนข้างที่จะชัดเจนตาโลโก้โตต้ามาคมมาชัดนะครับฟูกด้านหลังเครื่องอยู่ในสภาพสวย สมบูรณ์นะครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆได้ครับผม ใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเบอร์หรั่งด่วนๆตอนนี้ได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง ครับผม หรือสามารถแอดไลน์เบอร์หรั่งได้นะครับ ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย ใครอยากมาดูรถจริงนะครับ สามารถมาติมาติงรถด้วยตัวเองกันก่อนได้นะ ผมอยู่สี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะครับ บอกเลยคันนี้คุ้มค่าต่อการซื้อจริงๆครับผม สวยนะ อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็สามารถเอารถสไลด์ไปส่งถึงบ้านได้นะ หลังจากที่จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับผมคันนี้ก็เป็นสภาพดีๆคัดเกรดเองหนึ่งคันนะที่หรั่งขออนุญาตแนะนำนะครับ แล้วแรกเข้ามาแบบสดๆร้อนแบบนี้ รีบมาอัปเดตให้รับชมกันก่อนเลยนะครับ จะได้จองกันทันนะครับ จองให้ทันจองให้ไวคุณผู้ชมบอกเลยคันนี้คุ้มค่าจริงๆนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับผมได้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว Mid นะครับ อยู่ในโฉมปี สองพันยี่สิบ นะ เลขไมล์วิ่งเพียงหลักหมื่นเนาะ แปดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้น บอกเลยว่าเอาไปใช้งานต่อได้อีกยาวๆแน่นอนสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะครบถ้วนครับผม ไว้เจอกันใหม่แน่นอนนะครับ ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้หรั่งขอบพระคุณมากๆครับ